สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูอะไรนะคะ มื้อนี้ประเทศนอร์เวย์กะอากาศ 4 องศาเนาะค่ะเนาะ หนาว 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 ออกมาหยังฮู้บ่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะคะ ออกมาเบิ่ง สิพามากวาดไอ้นั่นนะคะ กวาดใบไม้ใบหญ้านะคะ มาเบิ่งว่ามัน เบิ่งแหน่เป็นหยังจั่งนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งนะคะเด้อ นี่ไงคะ เนี่ยเห็นบ่ ต้นไม้ต้นนี้นะคะเนาะ หน้าฮ้อนสิเห็นเนาะคะเนาะ เขียวขจีเลยตอนนี้นะคะ พอเข้าหน้าหนาวมันหล่นนะคะ เห็นว่ามันเป็นสีนี่แล้วมันก็หล่นนะคะ หล่นลงมาเต็มหมดเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ หล่นมาปลิวไปเต็มหมดเลย เบิ่งแน่ แถวเนี่ย พอเข้ามาเดือนพฤศจิกานะคะ ก็ต้องมากวาดนะคะ มันปลิวไปเบิดเลยเห็นบ่ สนามหญ้าที่เคยตัดหน้าฮ้อนนะคะ ตอนนี้ก็ต้องมากวาดนะคะ กวาดแล้วก็กองกอง เนี่ย กองกองไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็สิเอาอะไรใส่ถุงดำนะคะ เอาไปเทใส่หม่องที่เฮาเฮ็ดไว้ถ้าเอาเฮ็ดปุ๋ยนะคะเนาะ ให้มันเปื่อย มันบ่แม่นน้อยๆนะคะ วันนี้มันปลิวไปเบิดเลยค่ะ สนามหญ้ากว้างๆนะคะ เนี่ยมันก็ปลิวไปทั่วเลยนะคะ เนี่ย บริเวณแถวๆหน้าบ้านนะคะ แม่นเบิดเลยนะคะ ต้องกวาดออกนะคะ กวาดออกให้มันเกลี้ยงๆเลยนะคะ เนี่ย เสียงดัง เพิ่นกำลังเฮ็ดโรงรถบ่ทันได้แล้วอยู่เด้อค่ะ ทางข้างบ้าน หลังคาก็เฮ็ดไปฮอดพุ้นแล้ว เพิ่นก็บ่ทันได้แล้วนะคะ เพิ่นเฮ็ดอยู่สองคน เดี๋ยวสิมากวาดหญ้าแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้เนาะ เบิ่งแหน่ มันหล่นลงมาก็บ่ทันได้เบิดคักดอก แต่ว่าก็ต้องกวาดไปมั่งล่ะ มากวาดกันเลยนะคะ ใส่หมวกหนาว ไม่ได้สบายเลยค่ะ ไม่ได้สบายเด้อ หน้าฮ้อนก็ได้ตัดหญ้าเนาะ พอหน้าหนาวมาก็ต้องมากวาดอีกนะคะ กวาดกองกองไว้นะ กวาดกองกองไว้แล้วก็เอาไปถิ่ม เอาให้หน่อยๆนะคะ เพื่อสิแล้ว หนาวปานใดก็ได้เฮ็ด จักหน่อยก็สิได้โกยนะคะ โกยหิมะได้บัดนี้ จักหน่อยหิมะตกมาบัดนี้ก็สิได้มาโกยหิมะอีกละ อยู่นี่มันบ่นี่เด้อค่ะ บ่ได้จ้างคนเฮ็ดเด้อ เฮ็ดเอาเองเบิดค่ะ อยากหนาวปานใดก็ได้เฮ็ดค่ะ สิติดลบหรือบ่ติดลบก็ต้องเฮ็ดเอง เพิ่นบ่ค่อยจ้างเลยค่ะ อยู่นี่ เพิ่นมีแต่เฮ็ดกันเอง
Trond?
เห็นบ่ เขาเจ้าเฮ็ดโรงรถ เขาเจ้ายังเฮ็ดเองนะคะ เขาเจ้ายังบ่จ้างคน เพราะว่าค่าจ้างมันแพง ได้กองบักใหญ่ๆ แล้ว เป็นไงทีนี้กวาดเสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ ดูสิ เยอะแยะเลยนะ หนึ่ง สอง สาม นู่นน่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะจ๊ะ ได้ 10 กองเลยนะจ๊ะ บ่แม่นน้อยๆ นะจ๊ะ บริเวณกกไม้กกเดียวอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ได้ตั้ง 10 กองเนาะจ๊ะเนาะ มันปลิวมาแต่ทางอื่นนำล่ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มเนาะ เฮือนอยู่ทางใต้ร่ม ได้ 10 กองนะคะ บัดนี้ก็สิมาโกยเด้อจ้ะ โกยใส่ถุงดำ โกยใส่ถุงดำบัดนี้ บัดนี้ก็สิมาโกยใส่ถุงเลยจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บ่แล้วจักเทื่อ
Jeg skjønner ikke hva som skjer på den sida der. Jeg artigste er at det blir mottak på denne For det er jo litt vann. Men spørsmålet om det køler grann litt sånn. Skjønner du det? Når vi kommer hit, da, så stikker den tilsvarende her. Det er jo bare å sette seg sånn, da. Takene er jo sånn. Det er jo det. Det ser jo da. Det ser jo det. Det ser jo da. Det går det. Jeg ser jo forskjellen kan være store nede og oppe og oppe. Noe er det i hvert fall. Ja, du må bare sette seg så det blir en nedgang her, da, for det er jo så viktig. Det går på plassering av planene, det er jo ikke
นี่ไงนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ยมันจุดใส่ถุงไว้เรียกค่ะเด้อบัดนี้ จุดใส่ถุงไว้นะคะ หนึ่งถุงสองถุง สามสี่ห้า
Helt på
หก เจ็ดนะคะได้เจ็ดถุง ทั้งหมดได้เจ็ดถุงนะคะ10กองเฮ็ดให้มันได้เจ็ดถุงนะคะ
Nå er jeg spent, da.
ก็สิเอาวางไว้จั่งซี้แล้วจะบ่เอาไปนั่นดอก บ่ลากไปนี่ดอกมันหนักแล้วจ้ะเพราะใบไม้มันเปียกฝนมันตก เมื่อวานเมื่อก่อนฝนมันตก มื้อนี้ก็ยังเป็นซุ่มๆ เห็นบ่ พื้นก็เปียก ก็เลยสิเอาปาไว้จั่งซี้นะคะ ไว้ให้ลูกชายเพิ่นยกให้เนาะค่ะ เพราะมันหนัก ตั้งแต่ผ่าบ่าไหล่ข้างซ้ายมานะคะ คุณหมอก็ห้ามให้ยกหนักเนาะค่ะ ห้ามใช้บ่าไหล่หลาย แต่ว่าก็ฝืนออกมาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ฝืนออกมากวาด เพราะว่ามันนั่น เจ้าของบ่เฮ็ดก็จักไผสิเฮ็ดเนาะจ้ะ ลูกเพิ่นก็เฮ็ดงาน บ่มีเวลามากวาดให้ กลับมาเฮ็ดงานก็เมื่อย เจ้าของอยู่เฮือน ก็เลยมากวาดนะคะ มากวาดมากอกใส่ถุงไว้นะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นกลับมาแต่เฮ็ดงาน เดี๋ยวจะบอกเพิ่น มื้อใดมื้ออื่น กลับมาก็ประมาณ มื้อนี้อาจสิกลับ 4 โมงแลง อาจสิบอกเพิ่นยกเนาะค่ะ ยกไปไว้ทางหลังบ้าน เอาไว้ได้เฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะ กอกไว้จั่งซี้ล่ะ นี่ค่ะ ยกเองบ่ได้ มันหนักนะคะ คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ อย่าสิว่า โอ้ย เป็นเมียฝรั่งแล้วอยู่สำบายเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้สำบายเลยค่ะ หน้าร้อนก็ตัดหญ้า อ้าว พอใกล้สิหน้าหนาวมาก็ต้องมาโกยใบไม้ กวาดถิ่มจั่งซี้ทุกปีทุกปีเนาะจ้ะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ หิมะมาบัดนี้พี่น้อง หิมะมาก็ต้องมาโกยหิมะออกแต่ถนนจั่งซี้เลยค่ะ เขาสิเกรดให้ตั้งแต่ถนนเท่านั้นนะคะ รถเกรด <coughs> แต่จากหม่องถนนเข้ามาฮอดหน้าบ้านนี่ หม่องนี่เฮาต้องมาโกยออกเองนะคะ มื้อใดมันตกแฮงออกไปบ่ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอสิจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ